สนับสนุนโดย New Mitsubishi Xpander ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ ยาสีฟันซิสเทมาอัลตราแคร์แอนด์โปรเทค กลับเข้าสู่รายการ THE RED RIBBON ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านสุริยาหีบศพตำนานที่อยู่คู่คนไทยมาหลายสิบปี ช่วงนี้ยังมีสุดยอดโลงศพให้เราได้ว้าวกันต่อไปชมกันเลยครับ
อ๋อเป็นแบบโลงใส
ใช่
เหมือนฉันเคยเห็นในวัด
ค่ะ อันนี้เขาเรียก
ใช่ไหมคะ
หีบกระจกค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แกะลายแล้วก็ปิดทอง100%
ค่ะ
อันนี้เป็นทองเปลว100%
ทำไมต้องทอง 100%คะ
เพราะทอง100%เนี่ย คือถ้าโดน แดดโดนความร้อนเขาจะไม่ซีดเหมือนทองเค
ค่ะ
คือต้องบอกว่าโลงแบบนี้เหมือนที่เราเคยเห็นที่วัดเขาจะตั้งไว้เป็นเวลานานโดยที่ไม่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เผาถูกต้องไหมครับก็เลยต้องใช้วัสดุที่ค่อนข้างจะคงทน
ค่ะส่วน ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวไหมคะว่าส่วนใหญ่จะใส่เป็นร่างพระภิกษุสงฆ์
ใช่ค่ะ เป็นพระเกจิ
อ่า
นะคะ เพื่อที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหาได้กราบไหว้ จะได้เห็นสรีระท่าน
ค่ะ ลงเมื่อกี้800,000
ครับ
ค่ะ
นิวว่าเท่าไหร่
ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
ค่ะ
850,000
คิดเหมือนกัน น่าจะประมาณนี้
ครับ
ค่ะ
เท่าไหร่คะพี่
เท่ากันค่ะ800,000
อ๋อเท่ากัน
ค่ะ
แล้วด้านในเขามีความพิเศษยังไงไหมครับพี่ติ๊กครับ
ของพี่จะทำเป็นระบบดาวไลท์แล้วก็มีไฟดาวไลท์นะคะ แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศ
อ๋อ
เพื่อที่จะ ป้องกันความชื้นเพื่อที่จะให้ร่างของหลวงปู่หรือ
ค่ะ
ครับ
พระเกจิเนี่ยที่จะอยู่ได้
ค่ะ
ยาวนานนะคะ
ค่ะ
ไม่มีแมลงเข้าไปไข่ไม่
อ๋อเอ๊ะ
ร่างกายจะไม่เน่าเปื่อยอย่างเงี้ยค่ะ
แบบนี้คือใช้เป็นระบบพัดลมไม่ได้ปิดติดเป็นแอร์อย่างเงี้ยเหรอคะ
อ๋อไม่ค่ะ เพราะว่าแอร์มีความชื้นค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นความรู้เป็นความรู้
โอ้
ใช่ค่ะ
ใบนี้800,000 บาทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
น่าจะสุดแล้วแหละ มันจะ
ยังผมว่ายัง
จริงเหรอ
ผมว่ายัง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันจะมีแบบหนังจีนไงนิว
เมื่อกี้เห็นป้ายเขาบอกว่าเขามีทั้งไทยจีนฝรั่งมี
<laughs>
ใช่ไหมมี
หมดนะ
ใช่
แบบโรงจีนไหมคะที่จะมีแบบเหมือนหนังจีนเลยอะ
มี มีค่ะ มีค่ะ โอเค
อยู่ตรงไหนคะพี่
ค่ะ ข้างในเลยค่ะ
อยู่ข้างกันแต่ไม่เห็น
<laughs>
โอ้โห
ไม่เห็นได้ยังไงเนี่ย
acting ระดับเชียร์ทิฆัมพร นี่คือนางเอกกว่า30 ปี
โอ้โห30 ปีแล้วเหรอ
หมายถึง มานานแล้ว
ยังไม่ถึง
ตั้งแต่เด็กๆทำไมครับ
เอ้ยแต่เป็นเล่นไป ละครเรื่องแรกดิฉันถีบโลงศพออกมาคือที่นี่นะคะ
เฮ้ยถ่ายที่นี่
ถ่ายที่นี่
กี่ปีมาแล้ว
ไม่ถึง30 ปี
29
ไม่ต้องเดาว่าเท่าไหร่เอาโลงศพตรงนี้โลงจีนอยู่ตรงนี้แล้ว
ค่ะ
นี่เลย
ค่ะ
แตกต่างจากโรงไทยยังไงครับพี่ติ๊กครับ
โอ้
ถ้าความพิเศษนะคะ มันจะมีไล่ตั้งแต่ ถูกหน่อยนะคะ
ค่ะ
เป็นไม้สักแต่ว่าเป็นไม้สัก อ่อนนะคะ
ครับ
ก็จะไปต่อหลายชิ้นเราต้องทำสีเก็บ
อ่าฮะ
ตามภาษาคือคนจีนเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างถ้าเป็นภาษาแต้จิ๋วผู้หญิงอายุยังไม่ถึง97จะทาสีด
ค่ะ อ
97
ำค่ะไม่ถึงยัง
ืม
โอ
ค่ะ
ไม่ถึง้ถ้าเป็นผู้ชายเลือดหมูแต่ถ้าสีแดงจะทุกภาษาจะทาสีแดง ถ้าไหหลำจะทาสีแฉลกเหลือง
อ๋อ
ทั้งชายและหญิง
แต่ตรงนี้คือพอเป็นฝาโลงลักษณะแบบนี้นะคะยากกว่าไหมคะ
เขาเรียก ยากค่ะ
ยากใช่ไหมคะ
ค่ะมันจะต้องมีการขูดการต่อแล้วก็ เกาให้มันเป็นรูปทรงนะคะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วมีเขียนด้วยอันนั้นเขียนว่าอะไรครับพี่ติ๊กครับ
นี่
อันนี้คำมงคลค่ะเป็นภาษาจีนฮก
แปลว่าอะไรคะ
มั่งมีสีสุข
มั่งมีสีสุข
ค่ะ
เอาตรงนี้เลย
ค่ะ
เมื่อกี้พี่ติ๊กบอกว่ามีทั้งโลงจีนแล้วก็ราคาเนี่ยมากกว่าโลงใบเมื่อสักครู่ด้วยเท่าไหร่และคือใบไหนเอาใบไหนก่อนใบไหนคะ
ใช่ ค่ะ ใบนี้ค่ะ
ใบนี้
ใบนี้
ราคา
900,000ค่ะ
900,000
900,000 บาท
ค่ะ
900,000 บาทเลยเหรอคะเนี่ย
ค่ะ
เอาไหม
ยังไม่เอา
ยัง
ยังไม่อยากใช้
อ๋อยังไม่อยากใช้
ให้ท่านอื่นๆก่อนนะคะแต่
ครับผม
ข้างในล่ะพี่ข้างในแตกต่างจากโรงไทยไหมคะวิธีการ
ข้าง ข้างในใช่ค่ะอันนี้เขาจะใช้การขุด
ครับ
นะคะอันนี้จะเป็นไม้สัก เก่าอายุประมาณ100 ปีไม้สักทอง
เหมือนเป็นต้นไม้เลยหรือเปล่าครับพี่ติ๊กครับแล้วก็
ใช่ค่ะทั้งต้นซุง
ขุดไม้
อุ้ยโอ้จริงด้วย
ค่ะเป็นต้นซุงค่ะ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวนะเป็นต้นซุงแล้วก็เอามาเกลาจาก
ใช่
อย่าง
ขุดออก
ใช่ค่ะ
นี้เลย
ไปใช่เลยตรงขอบไว้
ค่ะ แล้วตัวนี้พี่ใช้แกะเลยนะคะแกะลงไปในเนื้อไม้
ใช้แกะที่มีขนน่ะเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะแกะสลักค่ะ
ใช่
อ๋อ
แกะสลัก
นึกว่าใช้แกะมาทำจะพิเศษมากไง
แกะสลัก
มันจะพิเศษเกินไป
ตอนนั้นก็
เสร็จแล้วจริงๆตรงนี้ยังไม่เสร็จนะคะจะต้องมีการปิดทอง
นะสิ ค่ะ
ครับ
ตรง คำมงคลก่อน
โอ้
ใช่ค่ะ
อ๋อจะต้องปิดทองตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะปิดทอง
เย็นมากเลยอะเนอะ
เนียนเลย
คืออันนี้คือเป็นสีธรรมชาติของเขาพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวถ้าทำสีขึ้นมามันก็จะเงาสวยงามนะคะอันนี้คือไม้เขาสวยอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ พี่ว่าที่สุดแล้ววันนี้
เลดริบบอนไม่มี
เฮ้ย
โอ้โห acting ของเชียร์ที่อมพรมาอีกแล้ว
ภารกิจมาอีกแล้ว
ขออีกที
ไม่เห็นเลย
นี่
โอ้โห ไหนภารกิจจากไหนนิว
ภารกิจจาก
ปีโป้
ปีโป้นะครับ
อะไรอีกอะ
อ่านไม่ออกครับ
กลับค่ะกลับด้านค่ะรบกวนกลับนิดนึงคุณติดยังไงเนี่ยแล้วคุณคิดว่าลูก
กับ ลูกค้าจะไม่พอใจอย่างนี้
เอาลูกค้าไว้ก่อนเอาลูกค้าไว้
ใช่อย่างนี้เดี๋ยวผมจะพยายาม
อันนี้อย่างนี้
ติดโบให้กับโลงศพราคาหลักล้าน
โอ้พิธีกรมืออาชีพอะกลับด้านยังอ่านได้
เขาให้อินเสิร์ตใหม่ก็ยังมาแกล้งเขาอีกนี่รอบที่3แล้วเนี่ย
พี่ติ๊ก
ค่ะ
มีที่สุดกว่านี้อีกเหรอคะ
มีค่ะ
โอ้โหพี่ติ๊กอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวพี่ให้เด็กพี่ยกลงมาให้ดูนะคะ
และนี่คือที่สุดของวันนี้ค่ะ
ครับผม
ใบนี้ ราคา1 ล้านบาทค่ะ
1 ล้านบาทโอ้โห
1 ล้านบาท โลงศพมูลค่า1 ล้านบาท พิเศษยังไงครับพี่ติ๊กครับ
เขาจะเป็นไม้แผ่นเดียวทุกด้านเป็นไม้สักเก่า
ค่ะ
อายุก็คือถ้าไม้แผ่นเดียวเนี่ยมันต้องอายุสักประมาณ100 ปีมันถึงจะเป็นแผ่นเดียวทั้งชิ้น
โอ้โห และอันนี้คือแสดงว่าอายุเนี่ยเฉพาะไม้สักอย่างเดียวเกิน100 ปีแน่นอน
ใช่ค่ะ
โอ้ย
แล้วคือทุกด้านเนี่ยไม่มีรอยต่อนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
อ๋อ
คือเป็นแผ่นเดียวเลย
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
คือถ้าเราจะมองลงอย่างเงี้ยมันจะเห็นรอยต่อของแผ่นไม้แต่นี่คือแผ่นเดียวทั้งแผ่น
มีรอยต่ออยู่
ใช่ค่ะ
น้ำหนักมันขนาดไหนอะพี่ติ๊ก
น้ำหนักประมาณ100 กว่าโลได้ค่ะ
โอ้
ค่ะ
เอาร้อยขึ้นหมดเลยอะ
ใช่ค่ะ
นี่เมื่อกี้อึ้งอยู่
ค่ะ
ไม่เคยคิดว่าจะได้ยินว่าโลงศพราคาไปถึง1 ล้านบาท
แล้วคือละเอียดด้วยเป็นงานแกะสลัก
ใช่
ค่ะ
ด้วย
แล้วข้างในล่ะคะพี่
ใช่ค่ะ ข้างในบุผ้าไหมอย่างดีค่ะ
ผ้าไหมอย่างดี
ผ้าไหมแท้
แท้
ใช่
ผ้าไหมแท้แล้วข้างนอกเป็นไม้สักอายุ
ผ้าไหมแท้
ใช่ค่ะ
100 ปีขึ้น
โห
ค่ะ เขาจะมีใส่ในความละเอียดของลายแกะสลัก
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะให้มันดูอ่อนช้อยขึ้นนะคะ
อันนี้คือแกะลงไปเลยนะไม่ใช่แกะมาติดใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
โอ้
อ่า
คือต้องละเอียดแล้วผิดไม่ได้นะพี่เชียร์
ใช่ใช่ค่ะ
นั่นน่ะดิถ้าผิดนี่คือร้องไห้เลยนะ
ถ้าผิดนี่คือโอ้โหจบเลย
<clears throat> ค่ะ
เคยไหมพี่เคยผิดไหม
คือ
แก้ได้
ก็ ใช่ใช่มันก็ต้องมีเกามีอะไรให้มัน
แกได้ปะ
ครับ
แต่มันก็จะเสียไม้เป็นต้องหาช่างที่ทำนานนะคะ
แบบนี้คือเผาไหมคะ
เผาค่ะ
เผาด้วย
ค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นไม้อย่างนี้ก็จะเป็นเก็บประมาณ3 เดือนขึ้นไป100 วัน
ค่ะ
ปีหนึ่ง10 ปีไม่มีปัญหาค่ะจะ100 ปีก็ได้เพราะไม้พี่จะเป็นไม้เก่าซึ่งไม้เขาก็คือเขาจะแห้งแล้วจะไม่
ค่ะ
ครับ
หดตัว
ทำบ่อยไหมพี่โลงแบบนี้แบบราคานี้แบบนี้เลย
เหมือน ก็ บ่อยค่ะพี่ก็ มีจริงๆแล้วมันมีสูงกว่านี้แต่ว่าที่ออเดอร์ใช่ค่ะ
มีสูงกว่านี้อีก
เป็น made to order แล้ว
ใช่ค่ะ
คือสั่งแบบ custom ได้ว่า
อ่ะฮะ
อ่ะ
เราอยากได้ไม้แบบไหน
ค่ะ
ใช่
ขนาดเท่าไหร่
อือฮึ
ค่ะ
ลวดลายอะไรสีอะไรคือสั่งได้หมดเลยด้านใน
อืม
ค่ะ
จะบุอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
อ่า
อาจจะมีเกิน1 ล้านได้
ใช่
ใช่ค่ะค่ะเป็น10 ปีค่ะ
พี่ติ๊กครับ ผมสงสัยคำถามหนึ่งตั้งแต่แรกแล้วว่า
อืม
โลงศพเนี่ยแต่ละขนาดเนี่ยเราทำทิ้งไว้แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นขนาดแบบเรียกว่ามาตรฐานเลยครับพี่ติ๊กครับ
อืม
คือส่วนใหญ่ถ้าเป็นหีบราคาค่อนข้างสูงพี่จะทำเผื่อไว้เลย
ครับ
ในไซส์ที่ได้ถึงประมาณ100 กิโลขึ้นไป
อ๋อ
ค่ะ
คือน้ำหนักส่วนสูงได้หมดเลย
100 กิโล ส่วนสูง
ส่วนสูงประมาณ2 เมตรภายในก็เมตร95ค่ะ
อ่า
แต่ว่าถ้าคนไทยอ่ะส่วนใหญ่ก็จะสูงประมาณเมตร80เมตร 85
ค่ะ
ครับ
ถ้าสูงกว่านั้นเราก็ต้องสั่งทำพิเศษ
อ
ก็
และผู้ชาย
ืม
ทำได้หมด
ผู้หญิงก็คือเท่ากันเลยเป็นโลงนี่คือไซส์มาตรฐานนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำงานอยู่ตรงเนี้ยจะเห็นเลยว่าลูกค้ามาแต่ละวันเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ค่ะ
มันมีได้อะไรสะท้อนกับชีวิตเราด้วยไหมคะพี่
ก็หมายถึงมันได้สะท้อนตรงที่ว่าเขามาเนี่ยเขามาพึ่งเราคือเขาก็อยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคนที่เขารัก
อืม
เขาก็จะมาเลือกในสิ่งที่โอเคเขาดูแล้วว่าเขาครั้งสุดท้ายเขาจะให้กับคนที่เขารักได้นะคะเขาก็จะมาช่วยกันเลือกแล้วอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ถ้าสำหรับคนไม่มีทางเราก็ช่วยไปได้หมดนะคะ หมายถึงว่าไม่มีเงินเลย เราพี่กลับส่งภูมิลำเนาให้ไปต่างจังหวัดพี่มีรถไปส่ง
ค่ะ ต่างจังหวัดก็ส่งให้ด้วย
มีค่ะ
โอ้โห
คือมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้เขา
ครับ
ค่ะ
เราก็มีความสุข หมายถึงว่าเขาอวยพรให้แล้วมันซึ้งใจ
นี่เชื่อว่าก็เป็นแรงขับเคลื่อนหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้สุริยาหีบ
<laughs>
ครับ
ศพทำไมถึงอยู่แล้วก็โด่งดังอยู่ในใจนะถ้าใครนึกถึงหีบศพก็จะนึกถึงสุริยานะคะ
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
วันนี้คือต้องบอกว่านิวพี่เองก็ไม่เคยคิดว่าหีบศพจะมีหลากหลายราคาหลากหลายรูปแบบขนาดนี้นะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ค่ะ
คะแต่แน่นอนการติดโบของเราภารกิจของเราวันนี้
ครับ
ติดโบให้กับโลงศพ1 ล้านบาทค่ะ นี่ค่ะพี่ติ๊ก
ค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่พิเศษแล้วก็ได้ความรู้เยอะมาก
ใช่ ถูกต้องค่ะพี่ติ๊กขอบคุณมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ๆขอบคุณพี่ติ๊กเลยครับ
เลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีโลงศพที่มีราคาสูงถึง 1 ล้านบาท สุดยอดแบบนี้ทางรายการก็ต้องขอติดโบให้เลยครับ ดูของที่คนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อกันไปแล้ว เรามาหาสิ่งดีๆ เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล ให้กับชีวิตตัวเองกันต่อ กับพี่ป๋องสุพรรณกับช่วงนี้เลยครับ ติดโบโชว์มู
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงติดโบโชมูวันนี้พบกับป๋องสุพรรณเช่นเคยนะครับผมจะมาแนะนำนะครับและนำพระมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมเป็นพระเครื่องที่หายากเป็นวัตถุมงคลที่คู่บ้านคู่เมืองนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงพระเมืองกำแพงเพชรพระเมืองกำแพงเพชรเป็นกุพระอีกกุหนึ่งซึ่งอยู่ในชุดเบญจภาคีนะครับ อย่างองค์ที่ผมจะพูดถึงเรียกว่าพระลีลาเม็ดขนุนหรือเรียกว่าพระอยู่ในตระกูลทุ่งเศรษฐีนะครับทุ่งเศรษฐีเนี่ย เป็นพระลีลานะครับก้าวเท้าชุดนี้ซึ่งโบราณสมัยก่อนนะครับ ปีอัมพวายเนี่ยได้เขียนไว้นะอยู่ในชุดเบญจภาคีทีนี้เกิดการห้อยเนี่ยนะครับมันไม่พระเนี่ยไม่ balance กัน5องค์องค์นี้ยาวกว่า เลยจัดพระซุ้มกอขึ้นมาแทนถือว่าพระองค์ในมือผมเนี่ยเป็นพระที่สำคัญอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นพระลีลาทุ่งเศรษฐีถ้าคนกำแพงเพชรจะเรียกว่าลีลาเม็ดขนุนเม็ดขนุนทำไมถึงเรียกเม็ดขนุนเพราะว่าสรีระภาพเนี่ยคล้ายๆเม็ดขนุนนะครับเรียวๆยาวๆเหมือนเม็ดขนุนแต่จริงๆแล้วเป็นพระลีลาทุ่งเศรษฐีเป็นพระเนื้อดินนะฮะเป็นดินมหามงคลแห่งดินแดน กำแพงเพชรพระองค์นี้นะครับกำเนิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2392 นะครับที่พบครั้งแรกสร้างโดยพระมหาธรรมราชาลิไทยนะครับถือว่าบรรพบุรุษเนี่ยได้สร้างวัตถุมงคลโบราณไว้ให้เราใช้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับส่วนพุทธคุณของด้านเม็ดขนุนเนี่ยมีทั้งแคล้วคลาดนะครับแล้วก็ในภัยพิบัติทั้งปวงนะครับแล้วก็ด้านเมตตามหานิยม แถมคงกระพันชาตรีแล้วมีกูแล้วไม่จนท่านใดที่มีวัตถุมงคลแบบในมือผมนี่นะครับต้องการอยากทราบว่าแท้ไหมมีราคาไหมอยากจะบอกตรงๆนะครับถ้าพับสภาพดีๆแบบนี้ราคาหลักหลายๆล้าน 5-6 ล้านเป็นไปได้นะครับท่านใดมีนะครับยินดีต้อนรับนะครับที่สถาบันรับรองตรวจสอบวัตถุมงคลประเทศไทยที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้น1นะครับ เราดูให้ท่านได้ว่าพระท่านแท้ไหมพระท่านมีราคาไหมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ครับ สำหรับสัปดาห์หน้านะครับอย่าพลาดนะครับช่วงติดโบโชมูนะฮะผมจะเอาชุดเบญจภาคี มาให้ท่านชมอีกอย่าพลาดว่าเป็นพระอะไรรอติดตามชมกันนะครับ
รับชมสิ่งดีๆที่เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลกันไปแล้ว ช่วงหน้าไปอิ่มอร่อยกันต่อกับสุดยอดอาหาร ที่เราคัดสรรมาให้ได้ชมกัน บอกได้เลยว่างานนี้จัดเต็ม ช่วงนี้พักสักครู่ครับ